มาเด้อพี่น้องมากินตำบักม่วง ตำบักม่วงอยุทง กับทับทิม
ใบ
เอามาซิมันกันนั้นเป็นไงเขาท่าปะ ซิมตำบักม่วงให้เบิ่งกันนะ เอาซิมดีๆ คำใหญ่ๆ ใส่ได้ปะ แบบบ่มีน้ำตาลใส่ผงชูรสปลาแดก บักพริก กับสากกับครก ฟาดจั่วจั่วลง ตักขึ้นมา
แมวอะไรอ่ะ อะไร
บ่เราจะสม ต้นบักม่วง เขาหน้าปัง เอาสดเดี๋ยวเพื่อนๆจะอีกจะสดจะโกงเนี่ย
เอาไปก่อนนะ
คำสุดท้ายคำยังไงแสดงกิริยาแสบน้ำ อย่าสตัวผู้นั้นตัวผู้นี้ว่าบ่แสบ ให้กินบักม่วงตำบักม่วงบ่แสบก็ไปโรงพยาบาล เอา
เอาใครนะ
เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หนึ่งสองสามสาม
เอาบ่เอา1 2 3ซ้ำ
หนึ่งสองสามเออ
<laughs> เอา 1 2 3ก็นับเองที่ล่ะโอ้เอาขันผสมเงือเติบ เอาขันผสมนี่ไปโรงพยาบาลเด้อ ผสมนี่ไปโรงพยาบาล <laughs> ขันผสมไปโรงพยาบาล เห็นหยังน้อเห็นหยังน้อ เห็นหยังกับแนวกินน้อ สมจนเซ่บ่ ถ้ามี วัยรุ่น อ้อๆเนี่ยว่า ประถมนี่ป.5 ป.6 ป.4 ป.5 ป.2 ป.3ขึ้นไปนี่คือสิแซ่บกันเนาะ
เผ็ด
คือแซ่บ
เผ็ด
มา เอาเอิ้นเพื่อนๆมา เอิ้นเพื่อนมากินตำส้มนำกัน
กินน้ำก่อนแม่
กินบ่ยากหาบ่ยาก ตอนนั้นมาจากต้นเราก็ย่ำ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  ย่ำเราก็มาตำใส่บักพริกตำใส่ปลาแดกผงชูรส น้ำปลา มื้อนี้ขาดน้ำตาลแต่ก็แซ่บไปอีกคนละแบบ บ้านทงๆ อันนี้ตำบักม่วงทับทิม เดี๋ยวเจอตำบักม่วงทับมี เตรียมมาแล้ว